สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้แขพาทำเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจ เราจะมาทำลาเต้เย็นกันจ้า แก้วนี้จะเป็นลาเต้นะคะ ของแขเองเนาะ โอ้โห นมสองช็อต
เป็นไรค่ะ
ใช่ กินให้สุดแล้วหยุดที่ร้อยโล ความอร่อยไม่เคยปราณีใคร
ป้าเอาไปมากเลยนะ
ทำไมสีเป็นงั้นอะใส่นมเยอะ
ป้าไม่กินเข้ม
ป้าไม่กินเข้ม
โอ้โหสีอย่างนี้นี่แทบจะไม่มีกาแฟแล้วมั้งเนี่ยมีแต่นมล้วนๆเลยนะ
อืม ไม่เป็นไรก็บอกแล้วว่ากินให้สุดแล้วหยุดที่ร้อยโล ได้แล้วค่ะ ลาเต้
สีมันคือแบบ
ลาเต้นม
นมมาก
ดุกไม่หวานนะครับ
ได้แล้วค่ะ ลาเต้นมนมเนาะ
ดุกครับ
นี่ค่ะ ดูแม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าสวยค่ะ ลาเต้นมเน้นๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณแม่ค้า เน้นนมไม่เน้นกาแฟ ขอบคุณแม่ค้า ร้านกาแฟใบเฟิร์นนะคะ พิกัด กรมสามซอยห้า
ใต้ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงจ้า แม่ค้าก็สวยกาแฟก็อร่อย